ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปตึก สาทรนะคะ จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ จะได้แบบประหยัดเวลาเพราะว่าไอ้ต้องไปถ่ายรูปด้วยนะคะ ไปกันเลย ไอ้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ เพื่อความ เร่งรีบผมจะกระเยิงก็ช่างมันเนาะ รถก็ค่อนข้างติด ไป ถ่ายรูปมาแล้วเนาะ ภายในแค่5 นาทีนะคะ ก็ได้รูปออกมาเลย นี่รูปปัจจุบันเนาะโหล280 บาท6รูปเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอเวลานะคะ พอเวลาของไอเป็นเวลา บ่าย 2:15เนาะ เดี๋ยวไอก็จะสั่งข้าวกินนะคะ ตอนนี้ไออยู่ใต้ตึกสาทรซิตี้ทาวเวอร์เนาะ มันก็จะมีพวกอาหารนะคะ ลืมเอาแว่นตามาพี่น้องเอ้ยลืมเลย โอเคเนาะค่ะ มากินข้าวด้วยกัน หิวข้าวเนาะ ก่อนที่จะขึ้นไปทำวีซ่า ข้าวหมูกระเทียม อร่อยอร่อย ข้าวกระเทียม กระเทียม จะขึ้นไปข้างบนนะคะ หลังจากตรงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ลงมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นเนาะทุกคนเนาะ คนวันนี้แบบคนเงียบมากเลยนะ อันนี้ยังไม่ถึงคิวไอนะ แต่เอาขึ้นมาก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนลงมานะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอกสารก็เสร็จแล้วนะคะ อาจจะพาทุกคนกลับบ้านเมื่อเฮือนเฮา ตอนนี้ก็เป็นเวลาจากโมง บ่าย 3กว่า ตอนแรกจะพาพี่น้องไปเที่ยวข้างนอกนะ วันนี้อยู่เฮือนก่อนนะคะ เสร็จธุระแล้ว ไอ้ว่าจะไปห้องโดดมา เซ็นทรัลพระราม 3มาดูเสื้อสัก2 ตัว 3 ตัวเนาะ ไป ช้อปปิ้ง ที่ เซ็นทรัล พระราม 3นะคะทุกคน ไกลมากนะ แต่ก็มาไปบ่พี่น้อง มีรถไฟด้วยนะ ไอก็จะออกจากเซ็นทรัลแล้วนะคะ ได้เสื้อ2 ตัวกางเกง2 ตัวแล้วก็น้ำเนาะ ก็หมดไป800 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ห้องว่าไอซื้อเสื้อแบบไหน <laughs> นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูเนาะ ไป กางเกงตัวนี้100 บาทรัดหน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้ไว้ใส่แบบเป็นอันนี้แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ถ้าสมมติว่าซื้อกางเกงตาช้างใช่ไหม มันจะไม่ได้อย่างนี้นะ มันจะแตกเป้านะคะ อันนี้ไปเซ็นทรัลก็หมดประมาณ800แล้วก็ได้เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้จะใส่ไปหาหมอ มันอาจจะไม่เรียบนะ แต่ก็มันก็ดูสุภาพนะ อันนี้179 บาท ตัวนี้ก็179 บาทนะคะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสไตล์ไอนี่แหละพี่น้อง เถ่าก็ไม่ยอมเถ่าเนาะ เกงตัวนี้นะคะ259 บาท ทั้งหมด517 บาท เดี๋ยวจะลองใส่เกงนี่เนาะ ไปตัดขานิดนึงก็โอเค เห็นวันนี้มันจะง่ายๆ ใส่แบบนี้มันก็โอเคนะ น้ำมาขวดละ40 บาท 3 ขวด100 แล้วก็เหมือนเมื่อวานนี้ที่ไอไปไลฟ์สดเนาะไออยากกินตำปลาแซลมอน จัดเลยนะตำปลาแซลมอนเนี่ย ให้ทุกคนกินเลยแล้วกัน เนี่ย120 บาท กับกระถิน ขนมจีน150ไอเมื่อกี้เนี่ยไอโทรไปหาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะแต่ว่าติดสายเพื่อนเลยบอกว่าให้ contact อยู่ใน Facebook โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เดี๋ยวไอจะส่ง message ไปหานะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าส่ง message ไปหาทางเราได้เลยเนาะเดี๋ยวค่อยกินข้าวเด้อเดี๋ยวเฮ็ดธุระมันแล้วก่อนเพราะว่าไออยากรู้ว่า ถ้าสมมติว่าไอนัดจากโมงจากโมงไปนี่นะถ้าไอนัดแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยไอก็อาจจะไม่ออกไปข้างนอกคืนนี้แบบนี้นะเพราะว่าไออยากไปเดินดูข้างนอกพี่น้องไออยากไปตลาดพร้อมพงษ์อุ้ยตลาดพัดพงษ์นะคะเดี๋ยวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์โอเค เดี๋ยวไอเหตุการณ์นัดแล้วเราไปกินข้าวกันเลยเนาะพรุ่งนี้นะคะ8 โมงค่อยลุกมาโทรอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาจะตอบเป็นพรุ่งนี้นะ มันก็นอกเวลาแล้วพี่น้องมันทุ่ม 1แล้วเนาะซีว่าไปมาค่ะ มันไม่ได้แบบ ambulance แบบฉุกเฉินเนาะมากินข้าวกับไอตำส้ม120 บาทตำปลาแซลมอนถ้วยจานเราอยู่ไหน โอ้หิวข้าวขนาดเลยบัดนี้ไอกินอะไรบ้างแล้วอะฮะกินข้าวตอนเช้า ตอนเที่ยงเนาะแค่นั้นเอง นัวมากเลยนะ เหมือนจะนัวมากซื้ออย่างเดียวเลยนะวันนี้ทุกคน120 บาท นัวสุดเข้าคิวด้วยนะ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องเข้าคิวใช่ไหม เฮาบ่รู้เนาะเฮาก็สั่งเข้าคิวด้วยค่ะ เอา ก็เราไม่รู้เราก็ขอโทษ อันนี้25เมื่อวานซื้อมา20กระจิตเดียวชอบเนาะ อาจจะดูโรคๆหน่อยนะตาม ภาษาสาวโรงงาน จึ้งๆ ไม่มีถุงขยะ ค่อยว่ากัน ไม่อยากใส่ขยะนะคะมันจะเหม็นเดี๋ยวแยกอย่างอีกอย่าง คืออยากแห้งแค่ บอกว่าไม่เผ็ดนะ ถ้าถามว่าอร่อยไหม อร่อยชูรสนะคะชูรสชูรัก วันนี้นะคะขอบคุณแม่บ้าน ที่อยู่สถานทูตฝรั่งเศสที่ทักทายอายขอบคุณป้ามากเลยนะคะคนบอกว่าป้าคุ้นหนูมากเลยใช่คนที่อยู่สกลนครนครพนมรู้ไหมคะ ถ้าดูก็คือไอเป็น KPP ไอบอกนะอ๋อป้าดูตั้งแต่หนูตำ บีทรูทกิน ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ถ้วยจานเปลืองนะ ถ้วยกับ อันนี้อ่ะ54 บาท แล้วก็พี่คนนึงไอซื้อส้มตำอยู่เนาะ คนเป็นแฟนคนเยอรมันไอขอบคุณเช่นกันนะคะพี่ ขอให้พี่เดินทางไปเยอรมัน อย่างปลอดภัยนะคะเพิ่นเดินทางมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวไอก็ไม่ได้ถ่าย เพิ่นนะคะเพราะว่า ส่วนตัวเนาะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณค่ะ ไอไม่คิดว่าไอจะเจอใครเพราะว่า ช่องเฮาก็ช่องแบบ น้อยๆนะ เพิ่นก็เข้ามาทักไอเลยนะ ดูอยู่นะเพิ่นว่า พี่คนที่ได้แฟนคนเยอรมันซื้อส้มตำอยู่หน้าเซเว่นตลาดพูน ขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกคน ยังจองอันนี้บ่ได้อยู่ว่าตามมันใส่หอดอันนี้ รสชาติก็อร่อยอยู่นะ ชูรส ได้อยู่ กินอิ่มแล้วสิออกอยู่บ่ข้างนอกเนี่ย <laughs> ห่านได้เนาะ ดูก่อน มี room service นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพง 150 บาท ต้มยำกุ้ง 180 บาท ก็ราคาเหมือนแบบ โรงแรมทั่วไปแหละทุกคน ไลฟ์สดดุเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ กินทุกคนดูนี่แหละ แล้วไข่ปลาแซลมอน เยอะอยู่นะ สามตอน สามตอนพี่น้อง แต่แกตำอร่อย เขาก็บ่ฮู้นะว่ามันต้องมีการเข้าคิวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเข้าไปปุ๊บเขาก็สั่งเลยแล้วเนาะ กินเสร็จต้องมัดปากถุงนั้นนะเอาลงทิ้งขยะข้างล่าง เวลามันเหม็น หรือว่าไปไว้ข้างนอกระเบียงก็ได้เนาะ ครับ ใช้แล้วทิ้ง แล้วก็ เมื่อไหร่ไปซื้อกิ๊บพี่น้อง กิ๊บอันละ10 บาทนะไหมเหน็บผมอะ น้อยๆขายไอตัวละ 30 บาท ไอก็ แล้วก็ขายไอแพงซะหน่อยป่ะ ไอนี้ถ้าเป็นไอเป็นคนหนึ่งที่ถ้าไอถามแหละไอจะเป็นคนที่บ่ค่อยกล้าถอย ถามแล้วต้องซื้ออะแพงก็ต้องซื้อ ถามแล้วอะ อาจจะเป็นประมาณ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย